สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เอ๊ย ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ อืม ขึ้นรถทัวร์สมบัติทัวร์มานะคะ พักรถที่กำแพงเพชรนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ <laughs> พักรถ ยี่สิบ นาที ที่กำแพงเพชร ขึ้นรถ ขึ้นรถสมบัติทัวร์มา สิบเอ็ดโมงครึ่ง วันนี้ฝนตกด้วย <laughs> ข้างนอกฝนตก เราก็เลยมาจอด ฝนตกรถจอดส่งหน้าประตู อืม อร่อย เห็นไหม โอ้ มาก ไปถึงกรุงเทพ ถึงกรุงเทพประมาณสองทุ่มครึ่ง รถทัวร์ออกจากขนส่งลำปาง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปถึง มาถึงที่นี่ก็ บ่ายสามโมงกว่า ก็เกือบสี่โมงแล้วล่ะ พักรถยี่สิบนาที